ซันนี่ เอ็ดเวิร์ดประกาศอำลาสังเวียน โดยล่าสุดนั้นซันนี่ เอ็ดเวิร์ดอดีตแชมป์ IBF ในรุ่นฟลายเวทได้ออกมาประกาศ หลังจากการพ่ายแพ้ TKO ในยกที่ 6 ให้กับทางกาลานยาไฟว่า กาลานเขาเริ่มต้นได้เร็วมาก ผมรู้ว่าตัวเขาจะทำได้ แต่ถ้าพูดตามตรงการที่จะชนะแพ้หรือเสมอ ทีมงานของผมรู้ดี ผมคงจะเลิกชกมวยในค่ำคืนนี้ ผมไม่มีพลังงานแล้ว เท่ากับตอนที่ผมเล่นกีฬานี้ใหม่ๆ ซันนี่ เอ็ดเวิร์ดกล่าวสำหรับทางซันนี่ เอ็ดเวิร์ดเขามีเส้นทางที่จะต้องขึ้นสังเวียนกับแชมป์โลก WBC อย่างเคนชิโร่ เทราจิในปี 2025 ซึ่งตามคำบอกเล่าของเอ็ดเวิร์ดเขาต้องการที่จะให้ไฟท์กับเทราจิเป็นการชกในครั้งสุดท้ายของเขา เอ็ดเวิร์ดเขายังได้เปิดใจอีกว่า ผมทำสำเร็จแล้ว ตามที่ผมตั้งเป้าเอาไว้ในตอนแรก และผมก็รอคอยไฟท์นี้มาโดยตลอด ทันทีที่เขายาไฟกลายเป็นนักมวยอาชีพ ผมก็อยากชกกับเขา และการชกของพวกเราก็มาถึงแล้ว มันเป็นงานที่ยอดเยี่ยมมาก เป็นช่วงเวลาที่ผมภูมิใจที่สุดช่วงหนึ่งที่ได้ขึ้นสังเวียน และนำรายการมวยดีๆ มาสู่สราชอาณาจักรที่เบอร์มิงแฮม คืนนี้มีผู้คน 7,000 ถึง 8,000 คนมาที่นี่ มันเป็นความฝันที่เป็นจริง แต่เมื่อผมไม่มีไฟในร่างเดิมแล้ว และต้องเจอกับคนที่ยังมีแรงฮึดสู้อยู่ และต้องการทำมันจริงๆ หลักฐานก็ปรากฏบนสังเวียนในค่ำคืนนี้แล้ว ซันนี่ เอ็ดเวิร์ดกล่าวอย่างสิ้นหวังนั่นเอง